สวัสดีครับวันนี้ครับกลับมาผมเช่นเคยครับกับแอดมินลุงเบิร์กครับแล้วก็ทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับอ่ะ เรามาเหมือนเดิมครับมาสรุปผลบอลเมื่อวานกันก่อนดีกว่าครับว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับกับที่ให้ไป อ่า เมื่อวานเนี่ยเราให้ไปทั้งหมดสี่คู่เนาะบอลมีไม่เยอะครับ มีกอยเทอร์เฟิร์สครับ มีจอห์นเลเกนเบิร์กครับแล้วก็เวสต์บอมบิชอัลเบียนแล้วก็แชมร็อกนะครับ <coughs> คู่แรกครับกอยเทอร์เฟิร์สครับก็ลองสามลูกนะครับก็กินไปครับสำหรับลูกนี้จริงๆเนี่ยตอนท้ายๆเนี่ย มันลงไปเหลือแค่ลอง สองจุดห้า เองนะ ผมงงเหมือนกันแต่ว่าตอนที่เราให้ไปเนี่ยเราให้ทางด้านของ สามลูกเนาะเพราะเราให้ไปตั้งแต่ตอนบ่ายๆแล้วอ่ะ ซึ่งคู่กอยเทอร์เฟิร์สเนี่ยก็ อย่างที่บอกครับว่าไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยเกมนอกบ้านยิงไม่ค่อยขาดครับแล้วก็เมื่อวานก็โชคดีด้วยที่ไบเยิร์นมิวนิกโดนแดงครับแล้วทำให้เราเนี่ยมีโอกาสครับอ่ะ แล้วก็ดูอีกคู่หนึ่งโอ้ย ตอนแรกผมดูนาทีเก้าสิบมันยังศูนย์ศูนย์อยู่เลยครับ แชมล็อกครับยิงนาทีสุดท้ายครับ แล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเพราะฉะนั้นเชมร็อกเมื่อวานกินนะครับ จอห์นเลเกนเบิร์กเมื่อวานก็น่าจะจบไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อสองครับคู่นี้ก็กินเต็มไปอีกหนึ่งคู่ครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับเวสต์บอมบิชอัลเบียนเนี่ยผมค่อนข้างเห็นชัดๆว่าอ่าสองประตูต่อหนึ่งครับอ่ะกินสี่บินนะครับ อ่ะเมื่อวานกินสี่บินนะครับแล้วก็ ฝากถึง แฟนๆหลายๆคนเนาะที่เพิ่งที่เมื่อวานก็มีพิมพ์บอกกันมาบ้างครับว่า เอ่อ ให้บอลผิดยังจะกล้าให้อีก อ๋อนี่เนาะเนาะ สี่คู่นะครับ เออไม่รู้ว่าดูอยู่จริงหรือเปล่า บ้าเอ้ยเพราะว่าบอกว่าให้บอลผิดตลอด งงเลย ดูจริงหรือเปล่าเนี่ยเอ้า ไม่เป็นไรครับเสียงนกเสียงปลาครับไม่ว่ากันครับแล้วก็แน่นอนครับว่าทุกๆการกระทำมันต้องมีคำคำวิจารณ์มาอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรครับ อยากจะว่าก็ว่าไปครับไม่ได้ซีเรียสเออ มาต่อกันเลยครับวันนี้ครับ เชลซีเจอกับแมนซิตี้ครับ โอ้วันนี้บอลเยอะจริงๆครับบอลค่อนข้างหลายคู่เลยทั้งบุนเดสลีกาเยอรมันครับการโชซีเรียอาครับลาลิกาสเปนแล้วก็ทางด้านของลีกเอิงฝรั่งเศสครับ เอาเรามาดูกันก่อนครับคู่ใหญ่คู่วันนี้ครับ คู่ระหว่างเชลซีกับแมนซิตี้ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยราคาแปลกๆครับ แปลกยังไงครับถามว่าแปลกยังไง แปลกยังไงนั่นแหละครับเพราะว่าปกติครับแมนซิตี้ครับ ไม่มากไม่น้อยครับ มันก็ต้องต่อครับ อย่างน้อยๆเนี่ยแมนซิตี้มันจะต้องต่อครับ ทุกๆครั้งครับที่มันมาเยือนครับ เจอเชลซีเนี่ย ศูนย์จุดห้า ครับ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง ลูกครับ หนึ่ง ลูก ศูนย์จุดสองห้า ครับ ศูนย์จุดห้า ครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าแปลก คือผมจะบอกว่าไม่มากไม่น้อยครับแมนซิตี้มันก็จำเป็นที่จะต้องต่อครับ ส่วนใหญ่นะครับแมนซิตี้มันจะต่อครับ วันนี้ครับมันเปิดมาเนี่ยจริงๆฟอร์มของแมนซิตี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างโหดด้วยนะครับ คือฟอร์มดีมากครับ มันแพ้ ทางด้านถอนท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยไปเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นและนอกนั้นเนี่ยชนะรวดเลยนะครับ มีนัดล่าสุดครับที่ไม่สามารถทางด้านชนะเซาแธมป์ตันได้ครับ แต่ว่า ด้วยส่วนตัวแล้วอ่ะ ผมเชื่อว่าไอ้นัดที่มันชนะเซาไม่ได้เนี่ยมันเก็บเควินเดอะบอยไว้ครับ เพราะว่ากะจะมาเล่นในนัดนี้ครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ มันเลยทำให้วันนั้นเนี่ยตัวเนี่ยลงไม่เต็ม แล้วพอมันตัวมันลงไม่เต็มครับ แม่งเสือกไปลงเต็มกับทางด้านของวีคอมครับ มันเอาตัวพวกเควินเดอะบอยพวกฟิลโฟเดนไปเจอกับวีคอมเฉยเลยครับ เพราะฉะนั้นมันทำให้วีคอมเนี่ยเละเทะเป็นขี้เลยครับ <coughs> วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยคือถ้าเกิดดู head to head นะครับ ช่วงหลังสุดเนี่ย เราจะเห็นเลยครับว่าทางด้านของเชลซีเนี่ยแม่งชนะแมนซิตี้แทบทุกนัดครับ แล้วก็เป็นแมนซิตี้ที่ต่อด้วยนะครับ ปกติเนี่ย คือโดนกันจนเอียนเลยครับ แม้จะเป็นนัดชิงของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ก็เป็นเชลซีครับที่ชนะไปได้ครับ แล้วดูครับ ผมบอกเลยว่า เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ย <coughs> ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ แต่เกมบุกเนี่ย บุกใส่เชลซีเนี่ย มักจะโดนอยู่เสมอๆครับ ถึงแม้ว่าในปีก่อนเนี่ย ยังไม่มีลูเมอูลูกากูด้วยนะ ก็ยังแพ้ครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ วันนี้เนี่ย พอมาวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ย จริงๆ ถ้าเกิดถามถึงเรื่องราคานะครับ ว่าราคาเนี่ยมัน มันแปลกไหม มันก็แปลกนะครับ มันก็แปลก แต่ว่าผมว่าเจ้ามือมันก็น่าจะจำบ้างแหละครับ มันให้แมนซิตี้ต่อเนี่ย มันให้แมนซิตี้ต่อ ศูนย์จุดห้า เนี่ย ศูนย์จุดห้า เนี่ย สามนัด สี่นัดติดครับ เนี่ย แล้วมันก็โดนไปหนึ่งนัด สองนัด สามนัดเนี่ย โดนแบบ โดนบ่อยจัดๆเลยครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่า เพราะวันนี้คนเล่นอะไรเยอะครับ เออ เราจะได้ดูได้ง่ายครับว่า ว่าจริงๆเราควรจะเล่นอะไรครับ อืม คู่เชลซีกับแมนซิตี้ครับ โอ้โห แล้วเป็นคู่แรกด้วยนะครับ <coughs> นั่นแหละครับ คนมันโถมกระหน่ำไปที่เชลซีครับ ผมว่าแล้วว่ามันเปิดราคาเพื่อแบบล่อครับ โอ้ จริงๆ ถ้าเปิดราคาเป็น ไปที่เชลซีอย่างนี้ครับ คือจริงๆเนี่ยราคาแบบนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันแปลกจากของเดิมที่แมนซิตี้เนี่ย ปกติเนี่ยมันควรจะต้องเป็น เป็นทีมที่ต่อนะ อย่างที่บอกครับว่าไม่มากก็น้อยครับ แต่แมนซิตี้มันควรจะต้องต่อ แต่พอราคาครับมันเปิดมาอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันมีการล่อครับให้ไปที่ทางเชลซีครับหรือว่าล่อไปที่ใครสักคนหนึ่งผมก็เลยมองว่าจริงๆเนี่ยถามว่าเชลซียุคนี้เนี่ยแข็งแกร่งที่สุดไหมก็ พูดได้ไม่เต็มปากครับถ้าเกิดวันที่เจออาสตันวิลล่าจริงๆถ้าเกิด อ่าเมนดี้มันไม่ได้เซฟขนาดนั้นนะครับผมเชื่อว่านัดนั้นอาจจะเป็นนัดแรกที่เชลซีแพ้ไปได้ผมก็เลยมองว่าเชลซีเนี่ยยังมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังมีจุดอ่อนอยู่ครับ <coughs> ที่ก็อาจจะโดนได้ครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าแมนซิตี้เนี่ยจริงๆวันนี้ก็น่าจะใส่เต็มนะครับใส่เต็มมากๆเลยซึ่งเชลซีเนี่ยเกมสวนกลับแน่นอนครับพวกลูเวลลูกากูเนี่ยจริงๆมันก็ต้องน่ากลัวอยู่แล้วละครับแต่ว่าด้วยราคาที่เปิดมาราคาเสมอนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ย ราคานี้เนี่ยมันล่อเสือล่อตะเข้มากเลยครับส่งคนไปเชลซีแบบเทน้ำเทท่าครับ มันทำให้ มีแววมากๆเลยครับที่ทางด้านของ คู่นี้เนี่ยจะเป็นพระป่ากฐินใหญ่นะครับ ผมขอจริงๆอยากให้ดูในเกมด้วยนะคือถ้าเกิดเอาให้ชัวร์เนี่ยไปดูในเกมดีกว่าว่าใครเล่นดีกว่ากันแล้วก็ให้กดฝั่งนั้นครับแต่ถ้าเกิดยังไม่เล่นอย่างนี้ครับผมขอให้ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่เพิ่งแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวคือการเจอสเปอร์นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ ผมคิดว่าแมนซิตี้เนี่ยนัดนี้เนี่ยจะสามารถชนะได้ครับถึงแม้ว่า head to head ที่เจอกันมาเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีครับ แต่ว่าการเปิดมาราคาเสมออย่างนี้ครับมันยิ่งล่อครับให้คนไปเชลซีที่ยังไม่แพ้ใครอย่างนี้มากๆเลย อ่ะเพราะฉะนั้นผมให้ไปที่แมนซิตี้นะครับ คู่ที่สองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์ตันวิลล่าครับ อย่างที่เราทราบกันครับว่าอาร์ตันวิลล่าเนี่ยเป็นทีมที่สู้พอสมควรเลย เป็นทีมที่สู้มากๆครับถ้าเกิดเป็นนัดที่เจอกับเชลซีครับแม้จะเป็นการออกไปเยือนนอกบ้านนะครับก็ทำให้เห็นว่าอาร์ตันวิลล่าเนี่ยก็เล่นสู้ได้ค่อนข้างดีครับส่วนแมนยูนะครับพอเจอทีมที่สู้ขึ้นมาหน่อยครับแมนยูก็เริ่มจะเหวอเหมือนกันครับอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆครับคือการเจอกับเวสต์แฮมครับเจอกับเวสต์แฮมเวสต์แฮมสองนัดเนี่ยนัดแรกเนี่ยจริงๆเราให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเนาะ แต่ว่า <coughs> พอผ่านนัดแรกมาได้เนี่ยเรารู้สึกโชคดีมากเลยครับที่เรา เลือกแมนยูและแม่งเสือกไม่ไม่ตายครับแล้วนัดที่สองเนี่ยเราก็เลยให้ลองเวสต์แฮมไปซึ่งเวสต์แฮมเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นทีมอีกหนึ่งทีมที่สู้กับทีมใหญ่ได้ค่อนข้างดีครับซึ่งส่วนตัวแล้วครับผมมองว่าถ้าตัวเต็มนะครับ <coughs> ตัวเต็มเจอกันเนี่ยเวสต์แฮมกับแมนยูเนี่ยแม่งเล่นได้ค่อนข้างสูสีเลยทีเดียว สูสีเลยครับไม่มีใครที่ควรแพ้ควรชนะกันเลยอาจจะมีการชนะแบบเฉือนๆแบบในนัดแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับซึ่งผมมองว่าแอสตันวิลล่าครับเป็นหนึ่งทีมครับที่มีความคล้ายเคียงกับทางด้านของ อ่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเพราะการเจอกับเชลซีเนี่ยอย่างที่บอกครับว่ามันสู้ครับนัดแรกที่มันแพ้ สามศูนย์ เนี่ยอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ ไม่ใช่สกอร์ที่มันควรจะออกมาเป็นแบบนี้ครับเพราะว่ารูปเกมเนี่ยจริงๆมันควรจะแพ้ไม่ขาดครับถึงขั้นเสมอไปเลยทีเดียวส่วนทางด้านแอสตันวิลล่าครับนัดที่สองเนี่ยกับการเจอเชลซีคล้ายๆกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยเห็นไหมครับว่าพอ อีกนัดหนึ่งเนี่ยเชลซีไม่ได้ใส่ตัวเต็มมากครับเชลซีก็โดนมันเป็นเป็นเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้เนี่ยผมกลับเลยมองว่า คู่ของแอสตันวิลล่าเนี่ยผมอยากให้ลองแอสตันวิลล่านะครับเพราะว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยมันเล่นสู้จริงครับ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวผมขอดูสูงต่ำกันดีกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่แมนยูเล่นในบ้านชอบสูงด้วยครับ สองเจ็ดห้าครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขอดูแป๊บ สามหนึ่งสี่หนึ่งสามศูนย์สองสองสองหนึ่งสามศูนย์สี่ศูนย์สามหนึ่งสองหนึ่งครับ โอเค งั้นเราเลือกไปที่สูงครับสำหรับคู่นี้ครับจริงๆลองก็อยากให้นะแต่ว่าผมให้ไปที่สูงดีกว่าเพราะผมคิดว่าแมนยูเนี่ยคือมันเป็นทีมใหญ่ครับมันต้องเล่นสู้แบบตลอดเวลาอยู่แล้วครับต้องรีบถามหาประตูแรกครับพอโดนยิงตีเสมอมันก็ต้องยิงต้องถามหาประตูสองต่อครับเพราะฉะนั้นครับผมว่าคู่นี้น่าจะบุกกันสนุกครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันเล่นในบ้านด้วยมันก็มีแนวโน้มครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันจะสามารถถล่มคู่แข่งได้เพราะว่ามันเป็นเกมในบ้านครับในหลายๆครั้งครับที่แมนยูสามารถถล่มคู่แข่งในบ้านได้สามประตูต่อศูนย์ครับสามประตูต่อหนึ่งอย่างนี้ครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับเพราะฉะนั้นเกมสูงเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากเพราะฉะนั้นให้ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสูงนะครับอ่ะ ไปกันต่อครับคู่ต่อไป เอเวอร์ตันกับนอริชครับโอ้คู่นี้นี่ต้องบอกว่า เยี่ยมเลยครับ <laughs> เยี่ยมมากๆอาตันเป็นทุย เอเวอร์ตันครับนัดแรกครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแพ้ให้กับนอริชไปสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อีกนัดหนึ่งเนี่ยเอเวอร์ตันสามารถชนะนอริชได้ครับหนึ่งต่อศูนย์ นอริชครับไม่ต้องพูดถึงครับว่าฟอร์มของนอริชเนี่ยมันขี้กากแค่ไหนครับมันจะแพ้รวดครับนอกจากบอลถ้วยเนี่ยแล้วบอลถ้วยเนี่ยก็เพิ่งตกไปครับเมื่อเจอลิเวอร์พูลครับส่วนทางด้าน บอลในลีกเนี่ยยังชนะใครไม่ได้เลยครับห้านัดครับแพ้รวดทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นครับไม่ต้องพูดเลยว่านอริชเนี่ยฟอร์มแย่ขนาดไหนครับวันนี้ความซวยมันมาอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อนอริชมันออกมาเยือนครับ ทีมอย่างอาตันทุยเอเวอร์ตันครับ วันนี้เนี่ย ได้เล่นในบ้านครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเอเวอร์ตันเนี่ยตอนนี้เนี่ยฟอร์มสี่นัดห้านัด ห้านัดเนี่ยแพ้ไปนัดเดียวครับคือเจอกับแอสตันวิลล่าครับนัดนั้นเราให้แอสตันวิลล่าเนาะ เออก่อนหน้านี้เนี่ย <coughs> สี่นัดเนี่ยห้านัดสี่นัดสี่นัด เอเวอร์ตันครับเกมในบ้านเนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับคือยิงสามต่อหนึ่งครับสองนัดติดเลย คือเอาง่ายๆว่าเกมในบ้านเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างน่ากลัวมากครับแล้วผมบอกเลยว่าไอ้ตัวที่ซื้อมาใหม่อย่างดิมรายเกเนี่ยแม่งเล่นโคตรจะดีเลยครับ เล่นดีมากๆครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ผมเชื่อครับว่าเอเวอร์ตันครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่สามารถเก็บเกมในบ้านได้ถึงแม้ว่านอริชเนี่ยตอนนี้เนี่ย จะยังล่อแร่ครับแล้วก็ตอนนี้ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอเลยนะแล้วก็จริงๆจำเป็นต้องมีแต้มก็จริงครับแต่ผมเชื่อว่าด้วยศักยภาพของทีมครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถชนะเอเวอร์ตันได้หรอกครับอ่ะก็เลยให้ไปที่เอเวอร์ตันอีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับคู่นี้ครับ เราจะข้ามสองคู่นี้ไปครับข้ามเลสเตอร์ไปด้วยครับเพราะเลสเตอร์มันทำเราเสียตังค์ในรอบที่แล้วครับ มา มาดูคู่เบนฟอร์ดครับกับทางด้านของลิเวอร์พูลครับ เบนฟอร์ดครับ ฟอร์มตอนนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องเลยครับสามารถชนะอาร์เซนอลได้สองต่อศูนย์ครับเสมอคริสตัลพาเลซ ศูนย์ศูนย์ เสมอแอสตันวิลล่า หนึ่งหนึ่ง ครับแพ้ไบรตัน หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็ชนะวูฟแฮมตันสองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ถือว่าฟอร์มดีครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเกมก็เป็นเกมจบด้วยสกอร์ศูนย์ด้วยนะครับ ของเบนฟอร์ดครับซึ่งไม่เสียประตูค่อนข้างบ่อยถือว่าเกมรับเนี่ยค่อนข้างเหนียวครับ แต่ก็อย่างที่เราทราบกันครับว่าตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่สองทีมครับที่มันเป็นอันดับหนึ่งของตารางครับแล้วก็ ลูกได้เสียครับแล้วก็คะแนนเนี่ยเท่ากันเป๊ะเลยคือการเจอกับคือลิเวอร์พูลกับเชลซีครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมันนัดแรกครับแม่งจบเนี่ยมันจบสกอร์เหมือนกันหมดเลยครับลิเวอร์พูลเนี่ย กับเชลซีเนี่ยมันยิงคือลิเวอร์พูลยิง สามศูนย์ เชลซีก็ยิง สามศูนย์ ครับลิเวอร์พูลยิง สาม สองศูนย์ เชลซีก็ยิง สองศูนย์ ครับ เชลลิเวอร์พูลยิง สามศูนย์ เชลซีก็ยิง สามศูนย์ ครับแม่งจบสกอร์เดียวอย่างกับลอกกันมาเลยครับตอนนี้ลูกได้เสียทั้งลูกได้ลูกเสียเนี่ยเท่ากันหมดเลยแต้มเท่ากันหมดเลยทุกอย่างเท่ากันหมดเลยครับ สำหรับลิเวอร์พูลครับแต่แค่วันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับส่วนทางด้านของเชลซีเนี่ยต้องเจอกับแมนซิตี้ครับ ซึ่งผมบอกเลยครับว่านัดนี้เนี่ย เป็นใครใครก็รู้สกอร์ก่อนหน้านั้นครับว่าเชลซีเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์เสมอถึงแพ้ไปเลยก็ได้ครับการเจอแมนซิตี้ครับเพราะวันนี้เนี่ยโคตรเป็นโอกาสทองลิเวอร์พูลจะได้ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงก่อนใครเพื่อนเลยครับ แล้วก็ ด้วยรูปเกม ด้วยสกอร์เนี่ยของลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับว่า head to head เนี่ยมีเสียเชลซีแค่นัดเดียวครับเกมรับค่อนข้างเหนียวเลยครับสำหรับลิเวอร์พูลครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ครับจะต้องเป็นเกมเยือนก็ตามครับแต่ว่าด้วยส่วนตัวครับ ผมก็ขอไปที่ลิเวอร์พูลแบบไม่ลังเลใจเลยครับแล้วผมก็ค่อนข้างมั่นใจด้วยครับว่าทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดถึงแม้จะฟอร์มดีแค่ไหนครับ ก็ไม่ใช่คู่แข่งของลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าทั้งด้วยเกมรุกครับ ผมบอกเลยครับนี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับ บอกไว้อย่างหนึ่งครับนี่เป็นเรื่องที่ดีครับคือทีมที่มันอยู่ในพรีเมียร์ลีกเก่าๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันเนี่ยจะ มีภูมิต้านทานครับกับนักเตะลิเวอร์พูลอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์หรือว่าซาดิโอมาเน่ครับ แต่ถ้าเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ บอกเลยครับว่าไอ้สองทีมไอ้ทีมพวกนี้ครับมันยังไม่รู้พิษสงของไอ้สองตัวทางซ้ายทางขวานะครับ ผมบอกเลยว่ามีโอกาสครับที่พวกมันจะโดนถล่มมากกว่าทีมที่ยังอยู่ใน ในลีกนะครับโดยณปัจจุบันผมเชื่อว่าพวกน้องใหม่เนี่ยแหละคือพวกตัวที่จะโดนลิเวอร์พูลตบเลยครับ มันเป็นวัฏจักรประจำเลยครับไอ้พวกน้องใหม่เนี่ยมันจะต้องมาเจอ ไอเด็กโมกับไอเด็กซาร่าเนี่ยเอ้ยไอเด็กมาเน่ครับสองตัวครับเผาแบบไม่เกรียมครับแล้วก็เละครับแล้วก็คู่นี้เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับผมอยากให้ไปที่ลิเวอร์พูลแบบเน้นๆเลยครับสำหรับคู่นี้ครับอ่ะ ไปกันต่อครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินกับไลซิกครับไลซิกต้องบอกว่าฟอร์มโคตรกากครับ กากมาหลายนัดแล้วด้วยครับโดนไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วครับเจ็บเท่าไหร่แล้วครับว่าไลซิกครับ head to head เจอกันดีมากครับสำหรับเจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับแต่นัดที่แล้วแม่งก็ head to head ดีเหมือนกันครับก็ชนะไม่ได้อยู่ดี What the fuck แต่จริงๆอ่ะต้องนับครับว่าโคโลนเนี่ยเป็นทีมที่เล่นได้ค่อนข้างดีครับถึงแม้ว่าจะเจอทีมใหญ่แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเป็นการเล่นในบ้านด้วยส่วนโคโลนเนี่ยถ้าเกิดดูฟอร์มเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยโคโลนมันไปเจอกับ อ่า บาเยิร์นมิวนิกนะครับมันก็แพ้ไม่ขาดครับ มันทำให้เราเนี่ยอาจจะพลาดไปเองครับว่าทีมที่ดูดีอย่างโคโลนวันนั้นครับ จะแพ้ไลซิกครับ ในสกอร์ที่ขาดลอยครับต้องดูใหม่ครับ ไลซิกครับตอนนี้เนี่ยฟอร์มอย่างหยาบเลยครับแพ้วูบวกครับแพ้วูบวกเนี่ยไม่แปลกครับแพ้บาเยิร์นไม่แปลกครับ อ่าแพ้นัดแรกเนี่ยค่อนข้างแปลกครับแต่มันเป็นเกมนอกบ้านครับวันนี้ครับก่อนหน้านั้นเนี่ยไลซิกเล่นในบ้านครับถล่มไปได้สี่ต่อศูนย์ครับวันนี้ครับถึงเวลาตั้งทีที่มันจะได้กลับมาเล่นในบ้านครับก่อนหน้านั้นเนี่ยการเล่นในบ้านล่าสุดก็ดันไปเจอกับบาเยิร์นมิวนิกครับทำให้ สกอร์มันออกมาแบบนั้นครับ อ่ะมาดูฟอร์มของแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับชนะกอยเทอร์เฟิร์สสองต่อหนึ่งครับชนะโบคุมสามต่อหนึ่งโดนบาเยิร์นมิวนิกถล่ม ห้าศูนย์ ครับ แพ้วูบวกคาบ้านครับแล้วก็โดนโคโลนครับที่เพิ่งเสมอกับทางด้านของไลซิกไปสามประตูต่อหนึ่งครับ มันทำให้เราเห็นเลยครับว่าทีมที่เพิ่งเจอกับทางด้านของไลซิกอย่างโคโลนเนี่ยเล่นกันเนี่ย ไลซิกดูดีกว่านะครับแต่ว่าโคโลนเนี่ยก็เล่นได้ค่อนข้างดีครับวูบวกที่ชนะแบบเฉียดฉิวเนี่ย ก็ชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินได้ครับบาเยิร์นมิวนิกที่ถล่มไลซิกได้ก็ถล่มแฮร์ธ่าเบอร์ลินได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นครับจริงๆเนี่ยฟอร์มเนี่ยค่อนข้างเห็นชัดเจนครับว่าไลซิกเนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นทีมที่น่าจะเหนือกว่าครับถ้าเกิดนับจากคู่แข่งที่เจอกันแบบ ปอนต่อปอนเนี่ยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอมาดูกันโอ้ต่อแพงอีกแล้วไอ้เหี้ย ไลซิกกับแม่งต่อแพงอีกแล้ว ต่อ หนึ่งจุดห้า ครับไอ้บ้าเอ้ย ยิงก็ไม่ค่อยจะกินเลทครับแต่ต่อแพงที่หาย โอ้โหคู่นี้ปวดกระโหลกเลย เอาเป็นว่าคู่นี้ครับขอข้ามไปก่อนแล้วกันคู่นี้ถ้าเกิดมีราคาจริงๆเนี่ยผมขอให้ในกลุ่มแล้วกันครับราคานี้ผมไม่ชอบจริงว่ะ ผมบอกไม่ถูกแต่จริงๆเนี่ยราคาแรกมันต่อหนึ่งนะ มันไหลโจกขึ้นไปเยอะครับแต่จริงๆอ่ะมันไหลเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะเกมในบ้านด้วยครับ แต่ด้วยส่วนตัวครับผมมองว่าถ้าเกิดเป็น มองฟอร์มเกมในบ้านล่าสุดของไลซิกนะครับก่อนหน้านี้ครับที่ยิงไปถึง สี่ศูนย์ เนี่ย มันสองลูกเนี่ยถือว่าเป็นสกอร์ที่ก็ค่อนข้างที่จะลุ้นได้นะครับสำหรับการต่อไลซิกครับ อ่าเดี๋ยวผมไปดูคู่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์กันดีกว่าครับคู่นี้ผมต้องบอกเลยว่าน่าเล่นครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับการเจอกับมันเช่นกันบักคัดบักเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้โคตรแข็งเลยนะครับผมบอกเลยครับ แต่ว่ากับ เออแต่พอมาดู head to head แล้วครับดอร์ทมุนด์กลับกลายเป็นทีมที่ชนะกัดบักในบ้านได้ค่อนข้างบ่อยครับ มันทำให้ค่อนข้างสวนทางกับที่ผมบอกไปเมื่อกี้เหมือนกันครับ เออแต่จริงๆเนี่ยดอร์ทมุนด์เนี่ยมาเยือนเนี่ยก็ต่อไม่ค่อยเยอะนะครับมีต่อปอครับต่อ ศูนย์จุดห้า ต่อปอทั้งนั้นเลย แล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการชนะออกมาได้ด้วย ด้วยซ้ำนะครับแต่สกอร์เนี่ยก็ไม่ได้สูงมากมายอะไรครับ ถ้าเทียบในหลายๆนัดนะครับที่ผ่านมา แล้วก็วันนี้เนี่ย ขอดูฟอร์มก่อนนะครับ มอนเชนกัดบักเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่ามันเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีครับการเจอกับอาร์มิเนียเบลเฟลครับถล่มไปถึงสามประตูต่อหนึ่งครับเจอกับบาเยิร์นมิวนิกครับ ก็แพ้ไปด้วยเอ้ยเสมอครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ต้องบอกว่านัดแรกเนี่ยของบุนเดสลีกาเนี่ย surprise motherfucker มากเลยนะเสมอยันทางด้านบาเยิร์นมิวนิกไว้ได้เนี่ย นอกนั้นครับการออกไปเยือนครับแพ้ก็ตั้งทีมเล็กๆอย่างเอาส์บวกครับ ยูเนียนเบอร์ลินก็ไม่ชนะครับเจอเลเวอร์คูเซ่นไม่แปลกครับเลเวอร์คูเซ่นในบ้านโหดมากครับ วันนี้ครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยดอร์ทมุนด์เนี่ยจริงๆน่าจะมีปัญหาของเกมนอกบ้าน ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับถ้าเกิดนับแล้วจริงๆดอร์ทมุนด์เนี่ยตอนนี้ยังคงสถิติที่คงเส้นคงวาอยู่นะครับซึ่ง การันตีครับว่าตัวเองยิงได้ครับแล้วก็การันตีว่าตัวเองโดนยิงเหมือนกันครับนี่เป็นสถิติของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ตอนนี้เขายังการันตีให้กับตัวเองอยู่ครับไม่ว่าจะเจอกับใครก็ตามครับยูเนียนเบอร์ลินก็จบไปที่ สี่สอง ครับเลเวอร์คูเซ่นก็ สี่สาม ครับ ส่วนทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์ก็ สามสอง ครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เนี่ยผมมองว่าเกมในบ้านนะครับ เกมในบ้านของทางด้านมอนเชนกัดบักเนี่ยจริงๆยังเป็นทีมที่ค่อนข้างไว้ใจได้นะครับซึ่งสามารถยิงบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ทางด้านอาร์เมเนียเมลเฟลครับจริงๆส่วนตัวผมมองว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้านเนี่ยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มันสามารถยิงได้อยู่แล้วครับ ผมก็เลยมองว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะช่วยยิงได้หรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับผมมองแล้วโบรุสเซียมอนเชนกัดบักเนี่ยน่าจะช่วยยิงได้ครับเพราะมันเป็นเกมในบ้านด้วยเพราะฉะนั้นครับสามลูกเนี่ยน่าจะมีครับกดไปเลยครับไอ้ดอร์ทมุนด์เนี่ยผมเชื่อเลยครับ มันโดนยิงอยู่แล้วครับยังไงมันก็โดนยิงถึงมันจะยิงกี่ลูกครับมันก็ต้องโดนยิงครับเพราะว่ามันเล่นหลังมันลอยครับมันชอบบุกแบบ บุกแบบสูงเกินไปครับทำให้มันโดนง่ายครับอ่ะมาดูกันอีกคู่ครับคู่นี้น่าสนใจครับคู่ระหว่างไมค์กับเลเวอร์คูเซ่นครับซึ่ง head to head เนี่ยเป็นเลเวอร์คูเซ่นที่ชนะได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ แล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเลเวอร์คูเซ่นไม่สามารถชนะไมค์ในบ้านตัวเองได้ครับปีนี้เนี่ยเลเวอร์คูเซ่นต้องบอกว่าฟอร์มดีมากครับ นัดที่แล้วเนี่ยทางด้านเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยโดนแดงด้วยนะครับแต่ผมขอดูก่อนว่าคนที่โดนแดงมันเป็นใครเอ้ย รายชื่อออกแล้วไอ้บ้าเอ้ย คลิปยังไม่ทันจบเลย จะเตะซะแล้ว แพทริกชิค ฟอเรียนไว้ครับ จริงๆ ถ้าเกิดดูจากตัวครับ ตัวค่อนข้างครบครับ เดี๋ยวรีบให้ดีกว่า เพราะว่าบอลมาแล้วครับ แล้วตัวก็มาแล้วด้วย บ้าเอ้ย โรเมโอลูกากู ทิโมแวงเนอร์ โอชัยหน้าคู่ครับวันนี้ โอเค รีบไปกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวไม่ทันครับ คู่นี้นะครับ ถ้าเกิดโดยรวมแล้วจริงๆเนี่ย จริงๆไม้ปีนี้ฟอร์มดีครับ ไม้ปีนี้ฟอร์มดีมาก แต่ว่าเลเวอร์คูเซ่นครับ ฟอร์มไม่ได้แผ่วเลยปีนี้ครับ มีแค่การเจอบูรุเซียดอร์ทมุนด์เท่านั้นครับที่ไม่สามารถชนะได้ ซึ่งถ้าเกิดมองครับไม้นอกบ้านยังไม่ได้ดีมากขนาดนั้นครับ แต่ว่าได้แข่งไปเพียงแค่สองเกมครับ แล้วทำผลงานได้ดีกับฮอฟเฟนไฮม์ครับ ซึ่งฮอฟเฟนไฮม์ไม่ได้ทีมที่ดีขนาดนั้นครับ ผมก็เลยมองว่านัดที่เกิดขึ้นกับโบคุมครับอาจจะเกิดขึ้นกับไม้ได้ในนัดนี้นะครับ การเจอกับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยนัดนี้ต้องบอกว่าเลเวอร์คูเซ่นยังดูดีกว่านะครับ ถ้าเกิดเป็นเกมในบ้านครับ ผมก็เลยให้ไปที่เลเวอร์คูเซ่นครับ แล้วก็คู่นี้เนี่ย ถ้าเอาจริงๆ ผมอยากให้ไปที่สูง สองจุดเจ็ดห้า ด้วยครับ ให้ไปสองราคาเลย อ่ะ ยังมีอีกหนึ่งคู่สองคู่ครับสำหรับทางด้านวันนี้ครับ อ่ะ เอซีมิลานครับ มาดูลีกกันโชคซับกันหน่อยดีกว่า สเปเซียครับ นัดที่แล้วเนี่ยเพิ่งเจอกับยูเว่มาแล้วก็แพ้ไปด้วยสกอร์สามต่อสองนะครับ แล้วก็ตอนนี้ฟอร์มเนี่ยค่อนข้างแย่มากครับ อินเตอร์มิเอ้ยเอซีมิลานเนี่ยฟอร์มเนี่ยชนะค่อนข้างรัวนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยจริงๆถามว่าต่อน้อยไหมต่อน้อยนะ ต่อน้อยแบบแปลกๆเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าด้วยส่วนตัวครับ ผมก็ยังมองว่าเอซีมิลานครับ เดี๋ยวขอดูก่อน มันก็ยังต่อลูกหนึ่งนะครับ มันไม่ได้ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ถ้าต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยน่ากลัวครับ แต่ต่อลูกหนึ่งเนี่ยไม่ได้น่ากลัวครับ เพราะมันกดราคา ศูนย์จุดสองห้า ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถลุ้นชนะได้หนึ่งลูกครับ ผมขอให้ไปที่ เอซีมิลานนะครับสำหรับคู่นี้อ่ะ แล้วก็มีคู่ไหนกันอีกครับ คู่แอตเลติโกมาดริดอีกแล้ว ไม่เอาครับ โดนมาเยอะแล้วกับคำว่าแอตเลติโกมาดริด เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับขอจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า เพราะว่าก็ให้ไปเยอะพอสมควรแล้ว เอา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้เราให้อะไรครับ โอ้โหวันนี้มาช้าไปหน่อยขอโทษทีครับ อ่ะคู่ลิเวอร์พูลครับ ขอเน้นไปเลยคู่นี้ ตอนหนึ่งครับ แมนซิตี้ครับ ราคาเสมอครับ อ่า อีกคู่หนึ่งที่ค่อนข้างมั่นใจนะครับ อ่าผม เฮ้ย กูต้องมาอยู่กับมึงอีกแล้วเหรอวะไลซิก อ่ะ ดอร์ทมุนด์ครับ สูง สามครับ แล้วก็ เลเวอร์ครับ ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ สูงด้วย ดีกว่า สองจุดเจ็ดห้า ครับ แล้วก็ อ่า เป็นทางด้านแอสซันครับ ลองครับ เฮ้ย แมนยูสูง สองเจ็ดห้าครับ เอฟเบอร์ตัน ศูนย์เจ็ดห้าครับ โอเค จัดไปครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับเจ็ด เจ็ดราคาครับสำหรับวันนี้ครับสำหรับคู่ลิเวอร์พูลครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้อาจจะลงคลิปช้าหน่อยครับแล้วก็ใครที่ดูทันนะครับก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมนะครับว่าตามตัวไหนทันครับเพราะว่าคู่แมนซิตี้เนี่ยอาจจะเตะแล้วครับวันนี้ครับก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับเพจแล้วก็ทีเด็ดเก้าสิบเก้าด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคอมเมนต์ครับขอบคุณที่ช่วยให้กำลังใจกันครับขอบคุณที่คอยปกป้องนะครับขอขอบคุณจริงๆครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ครับว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมครับหรือว่าต้องการอะไรเพิ่มหรือว่าต้องการแนะนำติเตียนครับไม่ใช่มาด่ากันแบบวันนั้นนะครับอ่ะ ก็แนะนำติเตียนกันมาดีกว่าผมอ่ะยินดีรับฟังแล้วก็แนะนำไปแก้ไขครับแต่ว่าไอ้พวกคอมเมนต์ที่แบบว่าเอ้ยผิดอีกแล้วผิดอีกแล้วอย่าให้เลยอะไรแบบเนี้ย ไม่อย่าดีกว่าครับเพราะว่าคอมเมนต์แบบนี้มันไม่ใช่การติเตียนครับมันเหมือนเป็นการไล่ส่งครับและจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดคอมเมนต์อย่างนี้เนี่ยอย่าคอมเมนต์ดีกว่าครับอ่ะเพราะฉะนั้นครับ ถ้าเกิดจะด่าแบบว่าบอกถ้าเกิดจะให้บอลครับเออก็ต้องให้บอกอะไรอย่างนี้เออแนะนำกันมาได้ครับว่าผมผิดพลาดที่ตรงไหนเนี่ยก็สามารถแนะนำมาได้ผมยินดีรับฟังครับและนำไปใช้ครับอ่ะแล้วก็ขอขอบคุณมากๆครับที่ยังมีแฟนคลับนะครับคอยปกป้องผมนะครับขอขอบคุณจริงๆครับแล้วก็จริงๆเนี่ย ผมต้องบอกว่าผมขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจมากๆครับ เอาครับวันนี้ครับเจ็ดตัวเจ็ดตัวกับหกตัวเจ็ดราคาครับ วันนี้เนี่ยผมก็ขอทิ้งไว้ให้เพียงเท่านี้นะครับเมื่อวานเนี่ยบวกสี่ตัวเลยเออจบๆกันไปครับกินสี่ครับ ก็วันนี้ครับขอให้ร่ำรวยนะครับเดี๋ยวกลุ่มที่เด็ดเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอามาแปะอีกทีนะครับวันนี้ผมมาสายแล้วเดี๋ยวให้ไม่ทันครับอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มครับถ้าเกิดใครอยู่ในกลุ่มแล้วนะส่วน วันนี้เนี่ยก็เอาเจ็ดตัวนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีว่าในกลุ่มเนี่ยมันเข้ากันยังไงนะครับเอาครับวันนี้ครับ รีบเล่นกันดีกว่าครับเพราะว่าบอลเนี่ยมันมีเยอะจริงๆ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอเคครับวันนี้ครับขอลากันไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ โอ้ย เด้งไปเด้งมาครับเอาครับ วันนี้ครับผมแอดมินลุงเบิร์กครับและกลุ่มทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับขอลากันไปก่อนครับขอให้มีความสุขครับขอให้มีค่ำคืน ที่สบายใจนะครับแล้วก็มีค่ำคืนที่ร่ำร่ำรวยรวยกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับกับบอลเยอะๆครับขอให้แทงบอลกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ขอแทงบอลอย่างมีสตินะครับอย่าหลงละเลงครับอย่าพอได้แล้วรู้จักหยุดบ้างครับ อย่าไปโลภนะครับ วันนี้ครับขอให้โชคดีครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับผมแอดมินลุงเบิร์กและทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกคนโชคดีครับในคืนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ